สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับทิชอาร์มในรายวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ เกี่ยวกับการประเมินพัฒนาการนะคะ ในตอนที่ 2 ค่ะ วันนี้จะมาเรียนรู้เรื่องการเรียงลำดับตัวเลขนะคะ จากน้อยไปหามากค่ะเด็กๆค่ะที่จะมีตัวอย่างนะคะ ตัวเลขให้เด็กนะคะ คือเลข 6 8 และก็ 7 ค่ะเด็กๆลองเรียงลำดับตัวเลขจากน้อยไปหามากเลยสิคะ3ตัวนี้เลขไหนน้อยที่สุดคะเด็กๆเก่งมากค่ะเลข6ค่ะ ตัวเลขที่2ค่ะเด็กๆถูกต้องค่ะเลข7ค่ะ และตัวเลขสุดท้ายก็คือเลข8ค่ะ ต่อไปเราไปทำแบบประเมินพร้อมกันเลยนะคะเด็กๆ
เด็กๆหยิบแบบประเมินพัฒนาการขึ้นมานะคะ เราจะทำวิชาคณิตศาสตร์ตอนที่2กันค่ะ ตอนที่2คือหน้านี้นะคะ โจทย์ของเขาคือหนูหนูคนเก่งเรียงลำดับจำนวนน้อยไปหามาก น้อยไปหามากนะคะ ตัวอย่างนะคะ มีเลข 11 5 17 1 และ 20 เอามาเรียงน้อยขึ้นต้นอันแรกนะคะ คือ 1 นะคะ ต่อมาคือ 5 ต่อมา 11 ต่อมาคือ 17 และมากที่สุดในจำนวนนี้คือ 20 ค่ะ เรามาทำแบบประเมินของเรานะคะ ข้อที่ 1 มีจำนวน 10 8 9 7 6 เลขอะไรน้อยที่สุดขึ้นต้นเลขแรกเลยค่ะ เด็กๆเขียนให้ตรงกับตำแหน่งด้านบนนะคะ เว้นว่างระหว่างตัวเลขด้วยค่ะ เขียนตัวเลขไหนแล้วขีดค่าไปเพื่อที่เราจะได้รู้ว่าเราเขียนตัวเลขนั้นไปแล้วนะคะ ข้อที่2นะคะ มีเลข 21 24 22 23 และ 25 ค่ะ น้อยที่สุดในจำนวนนี้คืออะไรคะ เขียนเป็นเลขแรกเลยค่ะ แล้วก็เรียงไปนะคะ เด็กๆสังเกตดูมีทั้งหมด 5 จำนวนนะคะ ข้อที่3นะคะ ข้อที่3มีเลข 23 19 21 20 และ 22 ค่ะ เลขที่น้อยที่สุดขึ้นต้นเป็นเลขแรกนะคะ ข้อที่ 4 นะคะ 30 40 35 45 และ 50 ค่ะ เอาเลขที่น้อยที่สุดขึ้นต้นเลขแรกนะคะ อย่าลืมขีดจำนวนออกก่อนนะคะ และข้อสุดท้าย 30 50 10 40 และ 20 ค่ะ เอาเลขที่น้อยที่สุดขึ้นต้นนะคะ เด็กๆดูทั้งหมดว่าเราเขียนข้อ 1 ถึงข้อ 5 ครบหรือยังนะคะ ทุกข้อมี 5 จำนวนนะคะ เขียนตัวเลขให้เต็มช่องนะคะ ทำเสร็จแล้วให้ผู้ปกครองถ่ายรูปส่งมาให้ครูประจำชั้นด้วยนะคะเด็กๆ
ค่ะเด็กๆ เมื่อทำแบบประเมินเสร็จแล้วเด็กๆอย่าลืมถ่ายรูปมาให้ดิฉันดูด้วยนะคะสำหรับวันนี้ดิฉันขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ